เมื่อในเฮาค่ะจะมาเฮ็ดโถข้ามงอกโคนะคะเนาะหน้าตาจะเหมือนหือก็มาด้วยกันค่ะ ตั้งหม้อน้ำมันใส่ค่ะ น้ำมันเลือดก็ใส่ฟองขมิ้นค่ะแล้วก็เอาหอมแดงใส่ค่ะ โคหอมแรงให้มันเหลืองๆกำอ่อนหนึงนะคะเนาะหอมแดงเหลืองแล้วก็เอาหมูสามจั่นใส่ค่ะแล้วก็โคหมูสามจั่นให้สุกก่อนนะคะเนาะหมูสามจั่นสุกแล้วก็ซอยมะเขือส้มใส่ค่ะแล้วก็โคให้มันเข้ากันค่ะ แล้วก็นอกมะเขือส้มหึงแล้วๆนะคะเนาะ นอกมะเขือส้มแล้วก็ตั้งหมักพริกตำใส่ค่ะแล้วก็ใส่ถั่วเน่าค่ะ ใส่เกลือค่ะ แล้วก็ใส่ผงหวานหรือผงชูรสนะคะเนาะ ใส่ผงรสดีอิดอ่อนค่ะ แล้วก็เกาๆคนๆให้มันเข้ากันค่ะเนาะ กำในก็เอาผงข้ามงอกเข้าค่ะใส่ค่ะ ใส่แล้วก็เกาๆคนๆนั่งกำอ่อนนึงนะคะเนาะ แล้วก็เอาผ้าห่อโหไม้กำนึงค่ะ มาตุ้ยกันดีกว่าค่ะนี่ค่ะ หน้าตาก็เหมือนไหนค่ะเนาะ ก็มันอ่ำไปป้อลานเนี่ยก็เอาน้ำใส่แดงอิดอ่อนหนึ่งก็หึงลานอิดอ่อนหนึ่งนะคะเนาะ เพราะมันอ่ำคอยลานก็มันจะแข็งนะคะเนาะพี่น้องเขาค่ะ เหมือนในก็สุกแล้วค่ะอีสังจางก็แทงเลยค่ะเนาะสุกแล้วก็เอาผักชีใส่ค่ะ เกาเกาคนๆคือมันเข้ากันค่ะ สุกแล้วก็ตักใส่หวานค่ะ ในค่ะ ก็จะไล่หน้าตาโถข้ามงอกโคจะไหนมากินนะคะเนาะนะคะผักไตเฮาค่ะก็ต่างกันอิดอิดออดออดนะคะเนาะ ปีน้องบางตีก็อ่ำไปยามได้กิน ปีน้องบางตีก็หมอเฮ็ดยาวนะคะเนาะ ปอก็หลายตีไปหมอเฮ็ดก็กะเฮ็ดกันไล่ค่ะถกข้ามงอกในปีแสงจีนอ่ำได้ซื้อมางอกกุ้ยเนี่ยค่ะเนาะซื้อแต่เป็นงอกขายมาค่ะ